ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับ มื้อนี้สิเกี่ยวข้าวแล้วครับ ข้าวพอเกี่ยว นี่เป็นข้าว กข 18 ครับ พอดีมันล้มครับ <laughs> มันสูงหลาย งามหลายก็เลยล้มครับ เห็นบ่ มันล้ม บาดนี้มันล้ม มาใส่คันแท มาใส่คันแท
โอเค
สิมามอบข้าวก็คือ ดันข้าวที่มันล้มอยู่คันแทนะครับ ให้มันเข้าไปในหั้น เข้าไปในไฮ่นานะครับ เพื่อสิได้ฮวงข้าวครับ เพื่อสิได้ฮวงข้าวทั้งเบิด เพราะว่ารถเกี่ยวมันมาคันแท มาบ่ฮอดครับ เฮาก็เลยสิดันเข้าไปทางพุ้นเนาะครับ บ้านเฮาก็เอิ้นวิธีมอบข้าวเนาะ มอบข้าวก็คือนี่นะครับ อันนี้มันดันมาข้างนอก เฮาก็ดันเข้าไปข้างในสิ เดี๋ยวดันไป เดี๋ยวมันล้ม หม่องไหนมันล้มก็ดันมาครับ มาเบิ่งหม่องนี้ครับ ที่มันล้ม ครับ นี่ครับ ข้าวมันเฮ็ดยากแท้ๆ เด้พี่น้อง กว่าสิได้แต่ละฮวงเนาะ กว่าสิตกกล้า กว่าสิดำก็ ถ้าเกี่ยวบ่เกี่ยวเอาก็เสียดายแท้เด้ครับ นี่ครับ มอบเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ เอาไม้ครับ เอาไม้ดันไปแล้วก็ นี่ครับ เอาข้าวปื๊บเข้ามาข้างใน นี่ครับ ดันเข้ามาหมดไฮ่นา อุ๊ย เสียดายเด้พี่น้อง มีแต่ฮวงใหญ่ๆ มึง เสียดาย เสียดายครับ ฮวงใหญ่เสียดาย มันอยู่ต่ำก็ดันขึ้นครับ ดันขึ้น เดี๋ยวรถเกี่ยวก็สิเกี่ยวเอาบ่เบิดเนาะ นำฮิมมันครับ นำฮิมคันแทนี่ครับ ไอ้ลูกน้องเฮ็ดนั่นน่ะ ย่างไกล เอาเลย ไอ้ลูกน้องทำด้วย นี่แหละครับ แบบนี้แหละ เออ มันสิเฮ็ดยากจักหน่อย ต้องไปเฮ็ดมาแต่ทางพุ้น เพราะว่าข้าวมันล้มมาทางเฮาเนาะ เออ เฮ็ดมาแต่ทางพุ้นล่ะพุ้น ผมเบิ่งแนวมันนำเลยครับ มันนอนทางไหนเนาะ เสียดายพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งาม งามหลายพี่น้อง งามหลายเนาะ ข้าวงามอยู่ นี่ครับ อวยทางมันเนาะ อวยทาง ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เฮ็ดอ้อม อ้อมไฮ่นาไปเลยครับ ข้าวทางไหนมันไปคันแทพุ้น อ้อมไปทางพุ้นครับ มึงไปทางพุ้น ทางพุ้นนำ พุ้น อ้อมไปไฮ่นาพุ้นแหละครับ ครับ โอเคครับ มีไฟฉายคาดหัวนำมื้อนี้ มีไฟฉายคาดหัว มาแต่เช้าเนาะ มาแต่เช้า ตื่นขึ้นก็เฮ็ดเลย โอเคครับพี่น้อง โอเค วิธีการก็แค่นี้แหละครับ แค่ดันเข้าด้านในเนาะ เสียดายข้าวเด้อครับ คุณข้าวคุณน้ำเนาะ ยิ่งใหญ่เนาะครับ ครับ ก็ซั่นก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เฮ็ดแล้วสิได้เฮ็ดต่อไปอ้อมไฮ่เลยเนาะ อ้อมไฮ่ไปเลยก็เลยแล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ พอครับ เอาส่ำนี้แหละเนาะ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ